สวัสดีครับเพื่อนเพื่อนวันนี้พี่แมวมาขยี้ Egypt Book นะครับวันนี้ เกมสไตล์อียิปต์อีกแล้วในมีอดูบีทมาด้วยนะครับล่องลอยอยู่แว่ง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 นะครับ <laughs> วันนี้เราขยี้เกมนี้กันที่ 22fun นะครับเพื่อนๆโปรโมชั่นอะไรก็ จัดกันใต้คลิปได้เลยนะครับผม วันนี้มา ลุย รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงนะครับอ่านคำเตือนกันด้วยนะครับมา 9,000 9,400วันนี้ 9,400ตีสัก 9,500แล้วกันนะ 9,500 มาเลยเบส40ไปก่อน ลุย เอลงไหมโอ้โหเอไม่ลง10มา ขอบทองมาแล้วขอบทองมาแล้ว โอ้โหขาดไปช่อง3นะครับไม้กางเขน มาเสกไปดิ เรียบร้อยคิว10นั่นแหละ ถ้าออกดีอย่างนี้ไม่ต้องซื้อฟีเจอร์เลยนะครับ แต่ถ้าออกไม่ดีนี่สงสัยต้องซื้อนะครับ เรามีอยู่ 9,400 9,500แล้วกัน 9,500 ก็ต้องบวกให้ได้หมื่นกว่านะครับเราถึงจะสะใจนะวันนี้ ไม่ได้หมื่นไม่ออกนะครับ วันนี้ไม่ถึงหมื่นไม่ออกนะครับผม เอาละ10หลังจอ โอเค เรียบร้อย ลูกตาลงมาทักช่องช่อง3ลงไหม ลูกตานี่ออกยากจริงนะครับ ช่องแรก นั่นแหละลูกตามาแล้วเจ ไม่เข้า เอาดิเอาดิ ยังไม่เท่าทุนเลย ยังไม่เท่าทุนเลยเฮ้ย กรอบทองออกไหมไม่ออก งูช่องแรกขอหน่อยโอ้โหไม่ได้ ลงมา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจลงมา เจโอ้โหเคมา3ตัวเลยซื้อแม่งเลยดีกว่ามั้ง 4,500 มา ซื้อเลยแล้วกันนี่ ไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ จัดไปเลยดีกว่า ขี้เกียจพูดมาก มาลุ้นตัวคูณกัน กี่ที5 ทีเฮ้ยให้กู5 ทีเองเลย คูณ1 5คูณ1โอ้โหเกินไป บาปเกิน มึงเป็นใจจืดใจดำเกินกูซื้อตั้งแพงให้กูแค่นี้มึงเกินไปแล้วนะ มึงเกินไปแล้วนะ ตาลงมา โอ้โหตาไม่ลงด้วยอ่ะดูดิ ตาไม่ลงให้ด้วยอ่ะดูดิ โอ้โห ซื้อ 4,500 อย่าบอกนะว่าได้300กว่าบาทอ่ะ เอามาอะไรออกเอ่ย เจเหรอลงมาเอาละมา วายมาอย่างนี้ มาดิ คูณ8ไปแล้วมายังไม่เท่าทุนยังไม่เท่าทุนของการซื้อเลย 2,300ยังไม่เท่าทุนเลยนะครับ เรียบร้อย 2,700 ขาดทุนไป1,000 กว่า 2,000 น่ะขาดทุน 2,000 น่ะ อย่าระยำเกิน ให้กู5 ทีคูณ1มึงก็เกินไป เกินไปมึงเกินไป มึงเกินไปแล้ว มึงเกินไปแล้ว ต้องซื้ออีกรอบ กูว่าต้องซื้ออีกรอบ ต้องมีซื้ออีกรอบอ่ะ เทปลาออก วายมาอย่างนี้เรียบร้อย10เรียบร้อย ตา โอ้โหขาดช่อง2ไปช่องเดียว ไม่ได้การละไม่ได้การละอย่างนี้ไม่ได้การละ ซื้ออีกจักรอบดีไหมเนี่ย คิวเอาแล้วคิวมาแล้วดอกนี้วายอย่างนี้ อะไรเอ่ยเจ รวบยอดไปครึ่งจอรวบยอดไปเอาแล้ววายมาอย่างนี้เรียบร้อย โอ้โห 9,000 ไม่ต้องซื้อฟีเจอร์แล้ว เอาละกำไรกูมาแล้ว9 10 11 12 30เอากำไร 6,000 กว่าจ้า โอเคนะครับ วันนี้พอดีกว่านะครับ ไม่ซื้อ feature แล้วไม่กดต่อแล้วด้วยนะครับ เอาแต่เพียงเท่านี้ดีกว่ากำไร 6,000 กว่านะครับ ก็สวยครับ เข้าสวยอย่างนี้ก็ออกครับ ไปขยี้เกมอื่นกันต่อนะครับผมโอเค วันนี้ก็กับเกมนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับผมไปแล้วครับผมสวัสดีครับ